Hello, welcome to Living the Dream Channel by พี่โนรานะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่สถาบันสอนแอร์โฮสเตสและสจ๊วตแห่งแรกของภาคใต้ เรามาดูกันเลยว่าสถานที่นี้มีอะไรกันมาบ้างนะคะ ขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องเรียนนะคะน้องๆ แล้วก็สำหรับผู้ปกครองที่มานั่งรอลูกๆเรียนนะคะ ก็คือมีมุมเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มุมนั่งเล่นฝั่งนี้ได้ แล้วก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็จะซื้อหนังสือแบบอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ หนังสือใหม่ๆ ที่น้องๆอยากจะอ่านเนี่ยสามารถมานั่งอ่านหนังสือช่วงระหว่างรอเรียนได้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องเรียน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องพี่เอง มีชุดยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในการเรียนแล้วก็ในการที่อยากจะเป็นแอร์เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผลงานของพี่นะคะที่พี่ได้ทำงานร่วมกับองค์กรภาครัฐ แล้วก็เป็นภาคเอกชนของภาคใต้นะคะ ยังไงพี่รอน้องๆอยู่นะ เข้ามา Pre-screen Pre-test TOEIC Pre-test English ได้กันฟรีๆเลย หรือว่าเข้ามาขอรับคำปรึกษากับทีมงานเราได้นะคะ ยังไง check out our Facebook นะคะ Have a great day ค่ะ บ๊ายบายค่ะ